พละศึกษา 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 พละศึกษา
นักเรียนวันนี้มีเด็กใหม่มานะเชิญเข้ามา เด็กใหม่แนะนำตัว เออดิฉันชื่อเด็กหญิงรวยชื่อเล่นนิดาค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิริวัลชื่อเล่นคูณค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงลลิสาชื่อเล่นเค้กค่ะ อะไรหรอ ชื่อนิดา ชื่อเค้ก
เธอชื่ออะไรเหรอ เธอเป็นเด็กใหม่เหรออ้าวหิวข้าว
ใช่เราเป็นเด็กใหม่เราชื่อนิดา
เราลองคุยกันดูไหม
ไม่เราไม่อยากมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป
ว่าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจอ้อ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อเคส
มีแฟนยังอ่ะ
ยัง
จีบได้ไหมอ่ะ
ได้
ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จูงมือกัน ฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม
มีเรื่องจะคุยด้วย มีเรื่องจะคุยด้วย
แล้วทำไมไม่กินยาคุมอ่ะ กูไม่เล่าไปชอบมึงหรอก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน ว่าไม่กี่หนนะคนใจร้
เฮ้ยไอสองคนนั้นคุยอะไรกันอ่ะ เออน่าจะเดี๋ยวไปดูกันปะ ปะ เองเองเองเมื่อกี้เองคุยอะไรกันหรอ เปล่า จริงเหรอ อืม ในมือคืออะไรหรอ เองท้องเหรอ
ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก
จะบอกให้รู้รักมากๆเลย จะบอกไม่รักได้ไงโธ่เอ๋ย โอ้ baby น่ารักมากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย